อ้าย สั่น สบายดีจ้า สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีตอนเย็นที่บ้านสวนพอลล่าเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือเฮ็ดเวียกต่อ เพิ่งปลูกต้นทุเรียนไปหกต้น โอ้ย ปลาก็เพิ่งให้อาหารไป ปลาก็เพิ่งให้อาหารไป กาแตกสวดๆ อีกแล้ว ตัวเรากินเก่ง ลงมาเล่นน้ำ ใหญ่พอเผาแล้วค่ะ ปลูกหมากฮุ่งก็ปลูกแล้วแล้ว ทุเรียนก็ปลูกแล้วแล้ว ปลูกไว้หกต้น ปลูกไว้เบิ่งพี่น้อง มันสิติดบ่ มันสิเป็นอะไรบ่ แล้วก็สิมาใส่ น้ำล้นแล้ว สิมาใส่เกลือให้ต้นมะพร้าวพี่น้อง เพราะต้องใส่เกลือ มันชอบน้ำเค็ม ใส่เกลือแล้วมันแบบว่า มันสิใหญ่หั่นนะ สิใหญ่ไวเพิ่นว่า ก็เลยใส่เกลือ ปิดน้ำก็น้ำล้นถังแล้ว สบายดีอีกเทื่อหนึ่งแล้วจ้าพี่น้องกับพอลล่า ป๊าดเด้อ 16 นาฬิกา 30 นาทีแล้วก็ยังแดดอยู่ สิมาใส่เกลือต้นมะพร้าว เพราะว่าใส่พวกต้นอะไรมันสัตว์ เพิ่นเห็นคลิปในยูทูบเขาสอนดอก ก็ตัดขวดมา นี่พี่น้อง ตัดขวดมาจั่งซี้ ก็สิจุ่มขวดลงในดินแล้วก็สิโรยเกลือไว้ อาจจะมันเบิดเฮาก็เติม ใส่เดือนละครั้งก็ว่าไป ใส่เกลือ หากะปลูกต้นทุเรียนแล้ว ปลูกหกต้น ปลูกไว้เบิ่งมันสิติดบ่ ปลูกง่ายหรือปลูกยาก ยังบ่ได้หยังก็ได้ความสวยงามก็ยังดีเนาะจ๊ะ ใส่สองข้าง มีขวดจังซี้พี่น้อง เพราะว่ามันชอบเค็ม ถ้าเราใส่เกลือแล้วมันก็จะโตไวมาก หาเลาะเก็บขวด ต้นน้อยก็ใส่น้อย ต้นเยอะก็ใส่เยอะ แต่ต้นใหญ่ก็ใส่ใหญ่ เพิ่นว่าต้นน้อยก็ใส่น้อย โอ้ย เกลือเม็ดเล็กมากเลย ใส่สองหยุบ ใส่สองหยุบพี่น้อง เดี๋ยวโดนน้ำมันก็จะค่อยละลายลงไปในดิน ต้นก็จะได้โตเร็วๆ กำลังแตกยอด ใหญ่ไวอยู่เด้ กำลังติดนี่ แล้วก็ปลูกได้เดือนเดียว ปลูกเดือนพฤษภา จำผิดจำถูก <laughs> พอได้จดไว้ แต่ปลาละจำได้ว่าลงวันที่ 8 พฤษภา แล้วก็ได้ 2 เดือน ปะ เราจะไปใส่ต้นต่อไปดีกว่า ใส่ไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง ใส่ไปเรื่อยๆ นี่ น้ำเขาก็ใส่ ใส่ไปทุกต้น เพราะว่านี่คลิปเพิ่นสอนมาในยูทูบเนาะ เฮาก็เฮ็ด ศึกษาก็ศึกษาจากยูทูบนั่นแหละพี่น้อง คันบ่ศึกษาก็ปลูกบ่เป็น ก็ต้องศึกษาก่อนปลูก ถ้าไม่ศึกษาเดี๋ยวปลูกแล้วผัดสิเสียเที่ยวซื่อๆ ซะ นี่คือจั่งปลูกเพิ่นว่าให้อันนี้มันโผล่จักหน่อย นี่คือก็ไปศึกษามาจากยูทูบเด้ มันจะได้ติดไว แล้วมันก็จะใหญ่ไว แล้วก็สิได้สลัดหมากมันออกไป คันปลูกลงฝังไปทั้งหมากเลย แบบว่า บัดมันใหญ่แล้วมันสลัดหมากออกบ่ได้เลย หมากพร้าวนะ บัดใหญ่มันนานเป็น เพิ่นว่าได้ ก็ปลูกก็เห็นแบบปลูกแนวนอน นอนดิ่ง ตอนนั้นพอลาปลูกมันก็นอนเด้ นอนสั้นพู้น แต่ว่าบัดนี้มันก็เริ่ม มันก็เด้งขึ้นมาเองของมันนี่ เด้งขึ้นมาเป็นหน่วย เห็นบ่ จากซื่อไปตามหัว จากต้นซื่อไปตามหัวมะพร้าวนี่ มะพร้าวนี่มันนอน มันก็เด้งขึ้นมาเป็นต้นแบบนี้ มันใหญ่มาโคนที่มันก็สิใหญ่แบบนี้ มันก็สิสลัดหมากมันออก เดี๋ยวเราใส่นี่ก่อนนะคะ ใส่เกลือเรียบร้อยจ้า นี่ค่ะ แต่ยังบ่ครบสุดต้นดอก เพราะว่าหาขวดบ่ได้ หากะใส่ได้ หลุมนี้ หากใส่เกลือมันก็เฮ็ดให้ใหญ่ไวดีเด้อพี่น้อง เพราะว่าสังเกตเห็นในต้นมะพร้าวที่ปลูกก่อนนะ ใส่เกลือลงไปให้แล้วใหญ่ไว เห็นบ่ เฮาก็เอาไว้จั่งซี้แหละ เดี๋ยวให้มันระเหยลงไปเอง อันนี้เพิ่นสอนมาจากยูทูบนะคะ ให้มันระเหยไปเองนี่ กระบอกเกลือ ลองก่อนแล้วแหละ แล้วก็ใส่ไกลจากเหง้ามะพร้าวนี่ เพื่อไกลหลายอย่ามันเค็มโพด อย่ามันตาย เพราะว่ามะพร้าวเขาชอบดินเค็มนะคะ มะพร้าวชอบดินเค็ม กำลังติด มะพร้าวชอบดินเค็ม การใส่เกลืออีกอย่างหนึ่งก็สิให้มะพร้าวมันหอมมันหวานเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไป ยังบ่แล้วดอก อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่อิฐ แต่ติดเบิดแต่แหละในปลาเลยพี่น้อง พอดปลาลอยตามข่อย ตั้งที่ข่อยให้อาหารไปเลยได้เมื่อกี้นี่ถังหนึ่ง แต่กะเปลืองอาหารอยู่ แต่กะเห็นตัวมันใหญ่อยู่ก็ภูมิใจอยู่ ย่านแบบเบิดอาหารหลายเพิ่นบ่ใหญ่เนาะ ย่านขาดทุน ก็ซ่างเนาะพี่น้อง ครั้งแรกลองผิดลองถูก อิหยังก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะ ขาข่อยก็กำลังงาม สิมาถางหญ้ากันมื้ออื่น หมากแตงก็ยังหลายอยู่เด้อ หมากแตง มะละกอ ไปหาใส่เกลือในต้นพร้าวใหญ่ที่ใส่ไปแล้วเดือนที่แล้วก่อน ใส่แล้วมันสัตว์อีหลีได้พี่น้อง มันงามอีหลีได้ เบิ่ง ต้น สามต้นนี่ ต้นนั้นนะบ่ขึ้นจักเทื่อ พอใส่เกลือลงไปผัด แตกสัตว์แบบว่า นี่ไง มันใหญ่แล้วนี่ไง นี่ งาม ใส่เกลือให้นางก่อน แต่กระบอกน้ำนี่นะ กระบอกนี่น้ำขังเต็ม ต้นใหญ่แล้ว ต้นใหญ่แล้วก็สัตว์บุบๆ ละค่ะ พี่น้องมันถามมาว่า ถามจริงทำทุกวันไม่เหนื่อยเหรอ เมื่อยอยู่เด้ แต่พักแป๊บหนึ่งมันก็เซาละเมื่อย แต่เวลาเราเห็นต้นไม้เติบโตนะมันมีความสุขดีพี่น้อง นี่คือจั่งเห็นต้นพร้าวต้นนี้ใหญ่ขึ้นนี่ก็มีความสุข ถ้าเห็นพืชที่เราปลูกเติบโตขึ้นมา เราก็มีความสุขได้ กับเห็นคันต้นไม้สวยงามครับ ปลูกขึ้นมาแล้วก็มีความสุขดี ก็เราเป็นคนมักต้นไม้อยู่แล้วนะ มันก็แบบว่าก็เลยมีความสุข ก็หายเหนื่อยไปนี่จ้ะ ขอแค่ผลผลิตออกมาดีเราก็หายเหนื่อยแล้ว ฝูงปลา โอ้ ขึ้นมาเล่นหน้าน้ำ เต็มอยู่ เต็มที่ ใหญ่และส่ำฝ่ามือนะ กินอิ่มแล้วมันลอยเล่นเต็มหน้าน้ำเลยเนาะ โคตรปลาค่อใหญ่ ปลาค่อตัวใหญ่อีหลี ปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลย คือสิแม่นปลาค่อปีนมากับปลาค่อเอาออกบ่เบิดบ่ พ่อมีแต่ตัวใหญ่ๆ ได้ แล้วก็ไข่ แล้วก็เลยลูกอ่อน บ่ฮู้ว่าลูกอ่อนมันรอดบ่ ปลานิลกินเบิดบ่ลูกอ่อนมัน ไคแน่แต่ปลานิลเฮาใหญ่เบิดแล้ว อีกอย่างก็ปล่อยตัวใหญ่พอปะนะ ปลาค่อมันก็บ่อันนี้ ปลาเป็นแพหยาบๆ